ซุ่มซุ่มซุ่มอ่าตัวพี่น้องเบิ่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 ง ซุ่มกันมานึงนี่นี่เขาไปเขาไปใกล้อู้พี่น้อง เบิ่งหน้าเขาได้เบิ่งหน้าเขาได้ พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง กินแบบบ่อายไผมื้อนี้พิเศษ เอาแนมกล้องได้ไหมอู้เห็นว่าค่ะ รสชาติคำหนึ่ง อืม นี่เนาะ เนี่ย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  โอ้ยเห็นบ่นี่มันเห็นละซูมมานิดนึง อืมอืมโอ้ยเผ็ด อืม ตอนไก่ตอนไก่ ซูมมึงเนี่ยนี่ นี่เบิ่งน้ำมันนี่เบิ่งน้ำนี่ อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย ฮะ นี่แหละครับ คักคักคัก แซ่บหลาย